สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ วันนี้แล้วนะครับที่ทุกคนก็จะได้ชมการแข่งขันของสาวไทยนัดแรกที่พบกับญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับหลายๆคนก็มองว่ามีโอกาสชนะญี่ปุ่น แล้วก็มีโอกาสแพ้ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนทางนักกีฬานะครับก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับการฝึกซ้อมในระยะเวลา 2-3 วันนี้นะครับ โดยกัปตันกิฟต์นะครับก็บอกว่าการเตรียมพร้อมร่างกายนะครับอาจจะไม่ได้ฟิตมากเท่าไหร่นะครับ แต่ใจของนักกีฬาทุกคนนะครับมีความพร้อมมากๆนะครับ ถ้าพูดถึง 3 วันที่ซ้อมร่วมกันนี้นะครับ ก็ถือว่าเกินคาดนะครับ เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่านักกีฬาชุดนี้นะครับรวมถึงโค้ชแขกด้วยนะครับ ก็ไปแบบเฉพาะกิจนะครับ การเตรียมตัวอะไรต่างๆ นานาก็อาศัยประสบการณ์อย่างเดียวเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นการรวมตัวได้นะครับ แต่การซ้อมด้วยกันความฟิตที่ จะสร้างขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนี้มันก็ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ รวมถึงการฝึกซ้อมในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ต้องอาศัยเกมเก๋าอย่าง6เซียนนะครับ ที่จะ คอยช่วยแล้วก็คอยประสานให้เข้ากันให้เร็วที่สุดนะครับ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับใน เกมแรกนะครับที่เจอกับญี่ปุ่นนะครับ เชื่อว่าความมันแล้วก็ความสนุกในการแข่งขันก็มีเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า อย่างที่นักกีฬาได้ออกมาพูดนะครับ การเตรียมพร้อมของตัวนักกีฬาเองไม่ได้มีความพร้อมมากขนาดนั้นนะครับ ร่างกายไม่ได้ฟิตมาก เหนื่อยก็คงจะเหนื่อยมากพอสมควรนะครับ ก็อย่างที่โค้ชแขกได้พูดก่อนหน้านี้นะครับ ก็คืออาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนตัวบ่อยๆนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนตัวบ่อยๆ ก็จะช่วย เซฟนักกีฬานะครับในเรื่องของสภาพร่างกายที่ยังไม่ได้ฟิตนะครับ หรือจังหวะที่เล่นยาวๆนะครับ ก็มีความเสี่ยงที่นักกีฬาจะเหนื่อยง่ายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนทางนุสลาเองนะครับก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความพร้อมความฟิตนะครับ ก็ได้พูดว่าในการแข่งกับญี่ปุ่น เราน่าจะเสียเปรียบในเรื่องของพละกำลังนะครับ ความฟิตนะครับ อาจจะเหนื่อยนะครับ และก็ขอแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ คอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์ให้กำลังใจสาวไทยกันนะครับ เชียร์ทุกแมตช์นะครับที่ลงการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังคลิปสัมภาษณ์ของนุสลาและก็ทางวิรวรรณนะครับ ที่สัมภาษณ์ในเช้านี้นะครับ พูดถึงเกมที่จะเจอกับญี่ปุ่นในเย็นนี้นะครับ ว่าทั้งสองคนคิดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ
ถึง ความพร้อมของทีมนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนในทีมนะคะที่ต้องบอกว่าถ้าเรื่องความฟิตเนี่ยน่าจะต้องออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้ซ้อมกันมาไม่ได้เตรียมร่างกาย เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ฟิตเท่ากับก่อนหน้านี้ แต่ถ้าถามเรื่องความพร้อม ทุกคนมีความพร้อมมากที่จะลงเล่น แล้วก็เห็นถึงความพยายามความตั้งใจความทุ่มเทในการซ้อมนะคะกิ๊ฟก็มองว่าในวันพรุ่งนี้จะเจอกับญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเนี่ยเต็มที่แน่นอนแล้วก็ โชว์ศักยภาพเท่าที่พวกเรามีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแน่นอนค่ะจากการซ้อมก็ถือว่าพอใจค่ะเพราะว่า3วันเนี่ยเราได้ขนาดนี้ก็เกินคาดค่ะเดี๋ยวมารอเชียร์กันเลยค่ะ
ค่ะ อย่างเกมที่เราจะเจอกับญี่ปุ่นนี้นะคะ เราต้องยอมรับเลยว่าต้องเป็นเกมที่เหนื่อยมากๆ เพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเขาได้เปรียบเราทางด้านร่างกายอยู่แล้ว หลังจากที่เราซ้อมกันได้ 3 วันนี้เรารู้สึกว่านักกีฬาของเราทุกคนก็ค่อนข้างปรับสภาพได้ดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราด้วยค่ะ